การดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 มีการประกาศเจตนารมณ์และกำหนดคุณธรรมเป้าหมายของหน่วยงาน เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะส่งเสริมและพัฒนาขับเคลื่อนหน่วยงานไปสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบ พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ คณะทำงานได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้บุคลากรมีการปฏิบัติตามหลักมาตรฐานทางจริยธรรม พร้อมทั้งยกระดับหน่วยงานไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เพื่อให้บุคลากรประพฤติตนเป็นข้าราชการที่ดี ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซื่อสัตย์กระทำสิ่งที่ถูกต้อง เป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ กิจกรรมรวมพลังชาวสภ6กสอทำ5สปรับพื้นที่ให้น่าอยู่ พร้อมรองรับการปฏิบัติงาน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน เพิ่มศักยภาพการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงสร้างความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีในสถานที่ทำงาน กิจกรรมสภ6กสอ อาสาทำความดีในโอกาสต่างๆ เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นและส่วนรวม เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมจิตอาสาให้แก่บุคลากรในหน่วยงาน ทำความดีเพื่อผู้อื่นและส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน กิจกรรมปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนาศรัทธาของชาวสภ6กสอ เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนาและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี กิจกรรมสภ6กสอ ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรม เพื่อความเป็นสิริมงคล และให้บุคลากรในหน่วยงานได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยที่งดงาม และค่านิยมอันดีงาม กิจกรรมสภ6กสอ จิตอาสาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สังคม สิ่งแวดล้อม ดีพร้อมเซ็นเตอร์ 6 บริจาคถุงผ้าและถุงกระดาษให้กับโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ เพื่อใช้แทนถุงพลาสติกในการจ่ายยาให้ผู้ป่วย ร่วมกับภาคประชาสังคม กิจกรรมการสร้างองค์กรแห่งความสุข องค์กรแห่งสติ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โดยหลายกิจกรรมสามารถยกระดับเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศในการทำงานให้ดีขึ้น เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม และบุคลากรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี กระตุ้นให้เจ้าหน้าที่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันมากขึ้น คนดี4สภ6กสอ ที่ดีพร้อม เพื่อประกาศเกียรติคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการคัดเลือกและเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เจ้าหน้าที่ได้ตระหนักถึงเกียรติศักดิ์ศรี และหน้าที่ของข้าราชการในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงาน หน่วยงานส่งเสริมคุณธรรม สภ6กสอ ที่ดีพร้อม เพื่อประกาศเกียรติคุณหน่วยงานภายในที่ได้รับการคัดเลือกและเป็นแบบอย่างที่ดี หน่วยงานมีบทบาทและสามารถสร้างคนดีเพื่อสังคมดี ส่งเสริมให้คนในองค์กรมีทัศนคติ วิธีคิดและการประพฤติปฏิบัติที่สะท้อนการมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีเหมาะกับสังคมไทย นวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมจริยธรรมให้ดีพร้อม เพื่อส่งเสริม สนับสนุน กระตุ้น สร้างแรงจูงใจให้บุคลากรในกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ตระหนักถึงความสำคัญของจริยธรรม และเผยแพร่แนวคิดหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาทางจริยธรรม
ว้าย อะไรอ่ะ มาทำอะไรคะ
สวัสดีจ้า หนูชื่อตะวันจ้า ที่สวนมีกล้วยเต็มเลยจ้า เอามาทำอะไรได้บ้างจ้าคุณนา
อุ๊ยนั่นรถคุณลาตรีหรือเปล่าอ่ะ รออยู่นี่ก่อนนะเธอน่ะพรุ่งนี้ค่อยมาก็ได้
เอ้า
คุณลาตรีสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
คุณนาหนูล่ะ
โอ้ยวันนี้ไม่มีแขกเห็นไหมกลับไปก่อนไปกลับไปก่อน
โอ้พี่ว่ามันไม่ใช่นะคะเขาอุตส่าห์มาขอรับบริการจากเราเดี๋ยวพี่มาวันหลังแล้วกันเนาะ
คุณลาตรีคะ วันนี้มันวันอะไรเนี่ยยี่เด็กบ้านี่
พี่คะมีอะไรช่วยไหมคะ อันนี้นะคะที่ศูนย์เรามีเครื่องทอดสุญญากาศนะคะคุณพี่สามารถนำกล้วยมาแปรรูปที่เครื่องนี้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีบริการออกแบบโลโก้นะคะแล้วก็พร้อมปริ้นไปใช้งานด้วยค่ะ
A few moments later.
ขอแสดงความยินดีกับคุณตะวันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้พี่ว่ามันไม่ใช่นะคะเขาอุตส่าห์มาขอรับบริการจากเรา
หลังจากนั้นฉันก็ได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าจะต้องเจอผู้ประกอบการแบบใด ฉันจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม เสมอภาค เท่าเทียม ปราศจากอคติ และไม่เลือกปฏิบัติ ฉันจะให้บริการด้วยความเต็มใจ ใส่ใจ และปฏิบัติต่อทุกคนอย่างให้เกียรติ
สภ.6 กสอ.ได้ดำเนินการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้และผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมในองค์กร จากการดำเนินการที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 มีความมุ่งมั่นในการส่งเสริมคุณธรรมภายในองค์กร และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมคุณธรรม รวมถึงส่งเสริมให้บุคลากรมีคุณธรรม จริยธรรมเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิต มุ่งสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ
ดีทอเซ็นเตอร์ 6คุณธรรมคุณทำได้ เยี่ยม